3 4เริ่มครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็จะขอนำเรียนพี่น้อง สหภาพลูกจ้างของรัฐแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้เราเองก็ได้มาทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของพี่น้องแล้วนะครับ ได้พบกับท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านดร.สาธิต ปิตุเตชะ ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ ท่านนายแพทย์ สุระ วิเศษศักดิ์นะครับ สิ่งที่เราได้วันนี้ก็คือ ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องลูกจ้าง ว่าในส่วนไหน มันติดประเด็นอยู่ตรงไหน นะครับต้องไปหารือกับกระทรวงไหน หรือว่า กรมไหนไม่ว่าจะเป็นกพกพร นะครับ แต่ท่านก็ได้ให้คำมั่นสัญญา กับพวกเรานะครับว่า จะช่วยเหลือผลักดันอย่างดีที่สุดเพราะฉะนั้นพี่น้องลูกจ้าง ที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนท่านก็สามารถ ส่งเรื่องราวปัญหาของท่าน มายังสหภาพลูกจ้างของรัฐแห่งประเทศไทยได้นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 063 080 1883 ครับ ครับมีอะไรก็โทรมานะครับพี่น้องลูกจ้าง สังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่รักทุกคนครับเรามาเดินไปด้วยกันแก้ปัญหาไปด้วยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดีครับ โอเคพี่